ช่องของรักของหวงก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ FC ที่เข้ามาส่งกำลังใจในช่องนี้นะคะ ดีใจมากนะคะที่ไม่ติ่งกันนะคะ วันนี้จะนำเหรียญพ.ศ. 2531 มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่เหมือนกันนะคะสามเหรียญแต่ว่าต้องการจะกลับด้านหน้า แล้วก็กลับด้านหลังเพื่อต้องการจะสะดวกในการนำเสนอนะคะ ก่อนพ.ศ. 2531 ก็เป็น 2530 ซึ่งได้ลงคลิปไปให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว 2530 ก็เป็น เรือหงส์นะคะ ก็ลงคลิปไปแล้วไปติดตามเปิดดูได้นะคะ 2531 5 บาท ก็จะเขียน 5 บาทไทย 5 บาทอาราบิกนะคะคำว่าบาทก็ชัดเจนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น พระภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงร.9 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะคะชัดเจนเขียนว่าประเทศไทย 2531 นะคะ เหรียญนี้ ทุกๆท่านที่เป็นนักสะสมก็ควรจะมี ติดบ้านไว้แล้วนะคะ คือ 2531 แม้ว่าเราจะไม่ได้เก็บเหรียญที่เป็น UNC ใหม่ๆนะคะ แต่เราก็มีเหรียญที่ผ่านการใช้มาแล้วก็ไม่ปรือนะคะ เพราะตอนนี้เริ่มหมดลงเรื่อยๆนะคะ มันหายากเรื่อยๆเพราะคนเริ่มรู้ว่าพ.ศ. นั้นดังพ.ศ. นี้ดังก็จะเก็บไปไว้สะสมไปไว้ดูเป็นที่ระลึกนะคะ หรือไม่ เราควรจะมีทุกพ.ศ. นะคะ แต่ถ้าจะ 2540 กับ 2546 หายากนะคะ เพราะว่าถ้าพบก็จะเหรียญราคาหลายบาทนะคะหายากที่สุดคือ 40 กับ 46 นะคะ แล้วก็เหรียญนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ นับด้วยนะคะ ก็จะมี เก้าเหลี่ยมนะคะ เก้าเหลี่ยม แล้วก็การผลิตก็ผลิต ไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ 14 ล้านกว่าๆนะคะที่กว่าๆก็ไม่บอกรายละเอียดนะว่ากว่าเท่าใดนะคะ ไม่รู้กว่าเส้นว่ากว่าเท่าใดนะคะแต่ว่าที่แน่นอนอยู่แล้วคือ 14 ล้าน แล้วก็กว่าๆไม่จับเท่าใดนะคะ ถ้า UNC ไม่ได้ก็เอาเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะคะเก็บให้ได้นะคะเพราะว่าในท้องตลาดบางทีเราพลิกดูเวลาก็ทอนเบี้ยให้นะคะ ก็ห้าปี31ก็หายากขึ้นแต่ว่าก็ยังหาได้นะคะ ไล่ๆทานคงจะสะสมเหมือนกับช่องของรักของหวงนะคะ สะสมเอาไว้ มันจะมีค่าในอนาคตนะคะ ไม่ใช่พอก็ประกาศซื้อ2531เราไม่มีเราก็เสียสิทธิ์ไปเลยนะคะ แต่ถ้าว่าเราสมไว้ ได้หลายๆพ.ศ. พอก็ประกาศเราก็นั่งยิ้มนะคะ แล้วก็ส่งไปขายได้นะคะสำหรับร้านใหญ่ๆโตๆที่เขาซื้อกันนะคะ ก็ ทุกท่านคงจะติดตามอยู่หลายๆช่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้นำเหรียญ5 บาท พ.ศ. 2531 มา ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็ เน้นว่าต้องมีนะคะ เพราะว่าเป็นพ.ศ. ที่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เขาบอกว่าหายากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะนำเหรียญที่หายากอื่นมาให้รับชมกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของรักของหวง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาช่วยติดตามช่วยคอมเมนต์อะไรก็ดีใจทั้งเพแล้วค่ะ ช่องที่ อยู่ คือไม่ดังนะคะ อย่างดอยๆอยู่ ก็จะมีความหมายมีค่าทุกคำคอมเมนต์ แล้วก็จะมีความหมายมีค่า ทุกคนที่เข้ามาติดตามและกดไลค์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ